มันคือสิ่งที่น่าเรียนรู้อ่ะ
ค่ะ
เพราะเขาใช้ความฉลาดในทางที่ผิด
อืม
เราน่าจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาทำอย่างอื่นให้มันดีได้
แต่จุดเริ่มต้นมันมาจากแบบความไม่เสมอภาคกันของแบบรากฐานเศรษฐกิจการที่เขามีโอกาสมีต้นทุนที่มันแตกต่างกันมันทำให้เขาต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าทำกระทำความผิดแบบนี้สิ่งที่เขาจะได้มาแล้วแลกกลับไปอยู่ในเรือนจำมันคุ้มสำหรับเขา
ต้องดูสถิติการถูกจับกุมครับ สมมติว่าการแค่ขโมยของในร้านสะดวกซื้ออะ
ค่ะ
จะมีกี่คนที่ถูกจับ แต่การปล้นร้านทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงมันก็สูงขึ้นเดิมพันสูงขึ้น ดังนั้นอยู่ที่กฎหมายด้วยอยู่ที่วัฒนธรรมหรือ
อืม ค่ะ
norm ของสังคมด้วย โดยเฉพาะสังคมตอนนี้เราบ้าวัตถุ
ค่ะ
materialistic มาก และการที่เราบูชาวัตถุเนี่ยทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆโตมาเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าอ๋อการมีวัตถุทำให้ฉันมีโอกาสได้ยืนคุยกับเพื่อนในวงนี้นะ
อืม
บางทีถ้าคุณไม่ได้ใช้แบบมือถือแพงๆนะ คนเขาจะล้อคุณนะครับแบบว้ายใช้มือถืออะไรอ่ะอุ้ย AirDrop ไม่ได้เหรอเธออินฟราเรดไหมล่ะอินฟราเรดต่อกันอย่างเงี้ยคือเราถูกบูลลี่ในเรื่องต่างๆนะครับ
ค่ะ
และทฤษฎีการเลียนแบบอ่ะผมว่าผมใส่เข้าไปในเล่มนี้เล่มนี้ด้วย เราจะเลียนแบบคนที่เราคิดว่าสูงกว่าเราเสมอ ชนชั้นล่างสมมติทำงานโรงงานหรือเกษตรกรเนาะเวลาเขาจะซื้อของแบรนด์เนมเขาพยายามจะทำตัวให้เท่ากับชนชั้นกลางด้วยการซื้อของแบรนด์เนม mirror หรือว่าของปลอมแบบเอมของเงี้ย
ค่ะ
ส่วนชนชั้นกลางครับ รู้สึกว่ากระเป๋าหลุยมันธรรมดาไป คุณเลยต้องไปเลียนแบบในการซื้อ Hermes
ขั้นกว่าเข้าไปอีก
Celine
ค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ชั้นบนครับ ฉันไม่อยากเหมือนพวกชนชั้นกลาง
ค่ะ
เขาก็ต้องไปเลียนแบบใครครับดาราฮอลลีวูดครับ
อืม
เราต้องเลียนแบบเราต้องอยากมีอยากได้ในระดับที่สูงกว่าเราเสมอ
ค่ะ
นี่ทำให้อาชญากรรมอ่ะมันเกิดขึ้นรอบตัวเพราะคนอยากจะเป็นคนอื่น
อืม ค่ะ
ตลอดเวลา
เหมือนมนุษย์เรามันมีพื้นฐานของการอยากเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วยค่ะอาจารย์
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ
อืม
ต้องการการยอมรับอยู่แล้ว
ค่ะ
ยกเว้นคนที่เป็น anti social personality disorder หรือว่าโรคต่อต้านสังคมบุคลิกต่อต้านสังคม
ค่ะ
borderline หรือว่าโรคจิตเภทที่เขาอาจจะไม่ได้แคร์ว่าฉันมีเพื่อนกี่คน
ค่ะซึ่งพอคนเราต้องการการยอมรับในสังคมมิจฉาชีพก็เลยโผล่ขึ้นมาแล้วก็ในช่วงที่เรามี
แนะนำแนะนำ
ภาวะอารมณ์ความ
อืม อ่อนไหว
อ่อนไหวมีสามอย่างนะคะอาจารย์ที่อาจารย์เคยเล่าอยู่บ่อยๆลูกแถวหน้าเลยค่ะกระดานฝั่งนี้คือเก้าอี้หลุย
นี่ลูกศิษย์หน้าห้องมากเลยนะ อ่ะสามอารมณ์มีอะไรบ้างครับ
ความกลัวค่ะ
อ่า อันที่สอง
อ่า ความโกรธค่ะไม่ใช่เหรอคะ
ความกลัว
กลัว
กลัวใช่ไหม
อ่าฮะ
โลภ
โลภโกรธหลง
ไม่ใช่
เอ้า อ้าวโดนไล่ไปดูแล้ว
โกรธมิจฉาชีพทำไมครับ
หมายถึงว่ามิตร
เราต้องกลัวกลัว
อ่ากลัว
เออมิจฉาชีพขู่เราว่าผมจะตรวจสอบบัญชีคุณนะคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีม้า
อ่ะเรากลัว ความรัก
ขู่ขู่ขู่กลัวเสร็จกลัวแบบตรวจสอบได้เลยค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ทำอะไรตรวจสอบเสร็จอ่ะโอนเงินมาให้เราตรวจสอบเดี๋ยวผมจะโอนเงินคืนในหนึ่งชั่วโมง
ยืนยันความบริสุทธิ์
โอนไปเลย
อืม
ส่วนใหญ่การหลอกเราจะหลอกคนรวยครับให้คนรวยกลัว
ค่ะ
แต่ถ้าหลอกคนจนเราต้องทำให้คนจนเราต้องใช้ความโลภ
โลภ อืม
เพราะการยื่นการ์ดเงินหรือกำไรให้คนจนคือการยื่นโอกาส
ค่ะ
ให้เขาได้เปลี่ยนสถานะจากชนชั้นล่างมาชนชั้นกลาง
อือหือ
เช่นคลิกตอนนี้เลยได้รับเงินคืน ห้าพัน บาทอ่าหรือว่าคุณคือผู้โชคดีได้รับตู้เย็น สิบห้า ตู้
<laughs> เอาไปทำอะไรก่อนคะอาจารย์
คือบ้านกูมีเจ็ดแล้วก็ยังอยากได้อยู่เพราะมันฟรีถูกไหมครับคือมิจฉาชีพจะเล่นจากเล่นกับอารมณ์ของคุณ
อ๋อ ค่ะ
ในห้องนี้ครับเวลาไปซื้อของอ่ะของที่คุณไม่อยากได้นะซื้อหนึ่งแถมสามเอาไหม
เอาค่ะ
เอาทั้งๆที่ที่บ้านมีเป็นตั้งเลยนะยังใช้ไม่หมดอีกอย่างหนึ่งโลกร้อนโลกร้อนควรใช้ถุงผ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราควรมีคนละถุงครับเรามีกี่ถุงครับ
เป็นสิบเลยค่ะ
แล้วพอจะใช้จริงลืมเอาไปซื้อใหม่ทุกครั้ง
ได้ถุงที่สิบเอ็ด
ทุกอย่างเราทำตามกระแสเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยคือช่องว่างการอยากได้อยากมีการกลัวการหลงคนอื่นมาชอบมาจีบเราเฮ้ยฉันสวยจังเลยฉันโดนสแกมเมอร์จีบมาสี่เดือนละผ่านทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับผมถึงบอกไงผมให้ติดปุ่มอะไร
ค่ะ
ปุ่มอะไรครับ
ปุ่มอะไรคะสติ
ปุ่มอะไรครับปุ่มเอ๊ะนี่ไง
ปุ่มเอ๊ะเออถึงว่าว่ะ
อันนี้ลูกศิษย์แถวหน้าเหมือนกัน
โอ้
ปุ่มเอ๊ะให้ติดไว้ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
พอมีคนทักมาจีบครับไม่ว่าจะอ่านน้องๆฟังไว้นะครับ Instagram ใช่ไหม ไอ จี TikTok เอ่อ
ค่ะ
X Facebook ออกสำหรับ Baby Boomer นะครับ Facebook แล้วก็เอ่อมีใครเล่นอะไรอีกอะอีเมลไหม
จีบกันผ่านอีเมลเหรอคะดูยากดี
อีเมล จีบกันในอีเมลไง Baby Boomer
อ่า
พอต่างชาติทักมา Hi how are you Hi darling Hi honey
แพ้เลย
ก่อนอื่นเลยมึงรู้จักมึงเรียกกู honey ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเคลิ้มด้วยนะประเด็นคนได้รับเอ๊ะแรกครับคุณสวยเหรอทำไมคุณคิดว่าอยู่ดีๆมีคนมาจีบคุณนะครับคุณสวยเหรอหรือคุณรวยคุณต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าคน